สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับพี่รัฐอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า นี่พี่รัฐก็รวม ล้อมตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ฝีมือพี่รัฐเองนะคะ ทุกคน กับตาสองคนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่รัฐก็กำลัง เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เอาเชือกมัดเนาะพี่น้อง พี่รัฐเอา cable tie มัดแล้วแหละรอบนึงเนาะพี่รัฐก็สิเอา เอ่อเชือกมัดเนาะเพราะว่าพี่รัฐสั่งใน อ่าเพิ่นขายนะคะ ทุกคนออนไลน์มันเส้นน้อยเกินไปเนาะพี่รัฐก็บ่ได้มึงเนาะ มึงขนาดว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะบ่ได้อัน เออ เนี่ยประมาณสามมิลเองเส้นมันมันบ่มันบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะพี่รัฐก็ย้านมันขาด แต่ว่าเอาเชือก ปอปอนี่มันก็ปอมัดกระสอบนี่มันก็แน่นอยู่ค่ะทุกคนใส่โดนอยู่ค่ะ ประมาณห้าหกปีเขาก็ค่อยเปลี่ยนอีกเทียนึงเนาะเสริมเอา นี่เวลากำลังใกล้สิแล้วแล้วแล้วนะคะ ทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่เวลากำลังเฮ็ด อยู่ค่ะทุกคนกำลังดำเนินการอยู่นะคะ ทุกคนนี่ กว้างอยู่ค่ะ ทุกคนกว้างอยู่ปลูกผักได้หลาย ได้หลายแปลงอยู่ค่ะ อืม ว่าสิเอาแปลงยาวเลยหรือเปล่า นี่เอาจากนู่นมาพีเลยยาวๆลงไปพุ่นเลยค่ะ ทุกคน เฮ็ด สองแถวเนาะค่ะ ทุกคน พี่รัฐว่าจะเฮ็ดแปลงยาวนั่นแหละทุกคนพี่รัฐว่ามันสวยดี เวลาเขาปลูกเขาก็ปลูกอันนี้เอาแบ่งโซนเอาเนาะค่ะ อยู่ในแปลงเดียวกันนี้แหละพี่น้องจ้า เขาก็ แบ่งโซนกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เดี๋ยวพี่ราศีไปซื้ออิฐบล็อกเนาะทุกคนเนาะมาวาง เอามาวางร่องมือค่ะพี่น้องว่าสิเอาอิฐบล็อกหรือสิเอาหยัง เอาที่เขาใส่ บ่ต้องลงทุนหลายนะคะทุกคน ปลูกไว้จะกินเนาะเดี๋ยวข้างล่างนี่พี่รักก็สิหยอดเม็ดฟักทองไว้นะคะทุกคน เอาฟักทองไว้ลงฟักทองไว้นะ แล้วก็เฮ็ด เอ่อหัวแตงกวาหัวฟักหัวไอ้ถั่วฝักยาวนะคะทุกคน ปลูกมะเขือแซมไปด้วยนะทุกคนอะ มีทุกอย่างที่ปลูกแหละพี่น้องปลูกทุกอย่างที่กินกันแล้วกันเนาะ ที่ได้ไม่ต้องซื้อเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ซ้ำนี่ละค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้เด้อพี่น้องเด้อมาติดตามกันว่าสวนน้อยๆของยายรัตสิเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะความฝันของพี่รัฐก็จะเริ่มเป็น รูปเป็นร่างแล้วเด้อค่ะทุกคนว่าความสุขก็อาจจะ ไม่สุขเท่าไหร่แต่ก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี้ละค่ะพี่น้องจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆปังๆเฮงๆเด้อเฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้สมความปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มั่งๆมีๆรวยๆเฮงๆค่ะพี่น้องจ้าโชคดีมีชัยจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย